พบกับสูตรคำนวณเนาะ
ค่ะ
สูตรคำนวณแนวทางนะครับ คนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
ขนมไทยเนาะ
ขนมไทย
ขนมไทยรัฐบาลออมสินนะครับลุงไก่จะใช้อ่าชุดเดียวกันนะครับ
ก็คือชุดเดียวนำไปลุ้นรัฐบาลแล้วก็ออมสินได้ในชุดเดียว
ออมสินนะครับ ทั้งรัฐบาลทั้งออมสินนะครับ
ค่ะ ก็คือใช้ในชุดเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นสูตรคำนวณของคนเมืองตาก
ครับงวด งวดที่ผ่านมาก็ออมสินก็แตกสามตัวเนาะ
ค่ะ
ครับครับรัฐบาลออมสินสูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
วันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับ
ค่ะ
ชุดวินลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เน้นตัวเจาะเนาะ
ค่ะ
บางครั้งบางทีที่เจาะให้จับให้อาจจะจับผิดนะครับถ้าชุดวินครับพลาดก็พลาดน้อยนะครับ
ค่ะ ชุดวินก็มีสามเก้าหกสองแปดเจ็ดอันนี้คือชุดวินใช่ไหมคะ
ครับสามเก้าหกสองแปดเจ็ดนะครับคือชุดวินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ชุดเดียวใช้ได้ทั้งรัฐบาลแล้วก็ออมสิน
ครับตัวหลักเด่นรูดวิ่งนะครับฟันเม็ดเดียวตัวเดียวกันแข่งนะครับเด่นเก้ารูดเก้าวิ่งเก้านะครับ
ค่ะ
ลองเจ็ดเด้อครับเด้อลองเจ็ด
ค่ะ เม็ดเดียวเก้าตัวออกกำลังกายแล้วก็ตัวรองเจ็ดค่ะ
เนี่ย ครับสามตัวลุงไก่จับให้สองหางนะครับนี่หางแรกจะเป็นสองเก้าหกนะครับสองสองเก้าหกหางที่สองก็จะเป็นสามเจ็ดแปดนะครับสามเจ็ดแปด
ค่ะ ก็
แล้วก็สองเก้าสามแปดเจ็ดแปดสามเจ็ดเก้าหกสองหกนะครับที่ลุงไก่จับคู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบนะครับที่ลุงไก่จับคู่ให้ก็มาจับใหม่นะครับภายในชุดวินที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสลับตำแหน่งยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเนาะ
สองตัวสามตัวก็อยู่ที่ชุดวินใช่ไหมคะลุงไก่
ครับแต่หกตัวนี่คงไม่มานะครับเนาะ
<laughs>
ครับนี่แหละครับสูตรคำนวณนะครับเด้อแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดค่ะ
ครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ
ค่ะ
สุดหลุดก็รอวันเข้าสุดเข้าก็รอวันจะหลุดอย่างเดียวนะครับเด้อ
ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาของสูตรค่ะ
ครับ
แล้วลุงไก่มีตัวเน้นๆให้ท่านผู้ชมไหมคะ
ตัวเน้นแหละครับชุดวินนี้ถ้าวินออกมาแล้วทั้งหมดจะได้สิบห้าคู่สิบห้าหางนะครับนี่นะ
ค่ะ แต่
ก็ลุงไก่เนาะคนเมืองตากนะครับตัดตัดลงมาก็เหลืออยู่หกหางนะครับ
ค่ะ จากสิบห้าตัดเหลือหก
แล้วก็หกก็จะเหลืออยู่สามเนาะ
ค่ะ
สามนี่ไม่ได้เน้นนะครับ ลุงไก่จะวงกลมให้เนาะ
ค่ะ จากชุดวินนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมวินหกตัวก็ถ้าทำเป็นชุดเต็มก็จะได้สิบห้าชุดนะคะ จากสิบห้าชุดลุงไก่ก็จะตัดออกมาให้เหลือหกชุด คือชุดที่ในกระดาษที่ลุงไก่ถือ แล้วก็จากหกชุดก็จะเหลือสามชุด คือชุดชอบส่วนตัวของลุงไก่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าลุงไก่จะเน้นชอบส่วนตัวตัวไหนของลุงไก่ อ่ามาแล้ว
ตัวหลักเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นเก้ารูดเก้าวิ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
สามตัวลุงไก่จับให้สองหางเนาะสองเก้าหก สองเก้า สองหกเก้าหกนะครับ
ส่วนที่วงกลมคือชอบส่วนตัวใช่ไหมคะ
ชอบส่วนตัวนะครับ ไม่ได้เน้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือชุดชอบส่วนตัว
ครับ
ถ้าเกิด
อันอันนี้ก็เป็นหางรองไปเนาะ
ค่ะ
มันอ่ามาได้ทั้งหลักและรองเนาะ
ค่ะ
บางทีที่เราชอบตัวนี้ไม่มาอาจจะมาตัวนี้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ แต่ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบในส่วนที่ลุงไก่คัดมาหกชุดก็นำชุดวินเนาะจับนำชุดวินไปจับคู่ได้เนาะสลับใครชอบตัวไหนก็ลองสลับจับดูเนาะแต่ที่ลุงไก่คัดมาหกหกชุดนี่คือชุดชอบแล้วก็จะมีชุดชอบพิเศษเนาะ
ครับ ครับ
คือสามสามตัวที่วงกลมสีแดงค่ะ คือชุดชอบพิเศษ
ก็ ก็ชอบทั้งหมดนี่แหละครับชอบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ชอบทั้งหมดแต่
แต่แต่อันนี้ชอบมากชอบเป็นพิเศษเนาะ
คือ ค่ะชอบเป็นพิเศษคือวงกลมสีแดงอ่าจากสิบห้าคัดมาให้เหลือหกจากหกก็คัดให้เหลือสามนะคะท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็นำไปเป็นแนวทางค่ะ
ครับ ครับครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะลุงไก่ Channel นะครับเฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากนะครับฝากกดไลค์เนาะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามนะครับคนเมืองตากนะครับเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ปาโยก็ได้
ค่ะอ่า
อ่า
เอฟ ซี ทางช่องประโยชน์เนาะท่าน เอฟ ซี ท่านใดอยากจะติดตามลุงไก่คนเมืองตากก็ไปที่เฟซคนคนเมืองตากนะคะ
ครับ
พิมพ์ไปเลยค่ะเฟซคนเมืองตาก หรือว่าพิมพ์ไปที่เพจคนเมืองตากก็ได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
เผื่อท่านใดชอบแนวทางของคนเมืองตากเนาะอยากจะติดตามคนเมืองตากก็พิมพ์ไปได้เลยค่ะเฟซคนเมืองตากแล้วก็เพจคนเมืองตาก
ครับแอปแดงแอปแดงก็จะเป็นลุงไก่ Channel เนาะ
ค่ะ
ครับครับสำหรับคลิปนี้ลุงไก่ขอจบแค่นี้นะครับไปเจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ